สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับครูเฟิร์นทางช่องหรรษาภาษาไทยนะคะ คลิปนี้ครูเฟิร์นจะพานักเรียนมาแปลความหมายของสำนวนไทยค่ะ คลิปนี้นำเสนอในสำนวนที่ว่า กบเลือกนายค่ะ สำนวนกบเลือกนายหมายถึง คนช่างเลือก เลือกจนตัวเองเดือดร้อนสำหรับสำนวนนี้ก็มาจากนิทานอีสปเรื่องกบเลือกนายนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่ากบได้ขอเทวดาให้ส่งนายลงมาให้ เลือกไปเลือกมาเทวดาก็เลยส่งขอนไม้ลงมาให้นะคะ แต่กบก็ยังไม่พอใจเนาะสุดท้ายเทวดาก็เลยส่งนกกระสา ซึ่งนกกระสาชอบกินกบมากนะ ส่งลงมาให้ นกกระสาก็เลยกินกบจนหมดเลยนะคะไปดูตัวอย่างสำนวนกบเลือกนายกันเลยนะคะ ลูกจ้างของฉันเนี่ยเป็นกบเลือกนายนะ ลาออกไปบอกว่าทนงานหนักไม่ไหว สุดท้ายพอไม่นานก็กลับมาขอทำงานด้วยอีก เพราะบอกว่านายจ้างคนใหม่ใช้งานหนักยิ่งกว่าเก่า จบไปแล้วนะคะสำหรับสำนวนไทยกบเลือกนาย คลิปหน้าจะพานักเรียนไปแปลความหมายสำนวนไหนต่อฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย